สวัสดีครับ กำลังจะเอารถไปส่งให้ลูกค้าครับลูกค้า ตัดสินใจซื้อแล้วคันนี้เดี๋ยวเราไปกลับรถมาก่อนเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน
Premiumbeat.com.
ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เรามาจากฟ้าประทานเทสติ้งคาร์อีกครั้งนะครับเมื่อวานลูกค้าได้มาดูรถคันนี้มาจากเพชรบุรีเลยนะครับชอบสนใจ อยากได้แต่เมื่อวานลูกค้าขับมาคนเดียวแต่ไม่มีคนขับให้ ทางเต็นท์เราก็เลยยินดีที่จะไปส่งให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ เอารถคันนี้ไปส่งให้ลูกค้าที่เพชรบุรีเดี๋ยวถึงเพชรบุรีแล้วผมจะบอกอีกทีหนึ่งว่าถึงส่งเอามาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกัน สวัสดีครับ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.